พูดได้พี่พูดได้ พี่ก็ตามธรรมชาตินะพี่ธรรมชาติย่าสีบัวคำก็พระมเหสีของปู่พญาเข็กตอนนี้อยู่ด้วยกัน ที่สุทธิเทวา
แล้ว
อืม
กายาวาจา
เรียกอะไรครับ สี่
อ๋อตอนบ่าย
หัวต้นบ่าย
ตอนเย็นได้
ตอนเย็น ได้เลย
จะโดนว่าอะไรเงี้ยเลยถามก่อน
ไม่เป็นไรพี่ได้เห็น
เจอที่พื้นอ่ะ
โอ้สวยงามมากเลยโอ้โหดูครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
กระเป๋า
พี่ทำไม
เดี๋ยวไปจัดที่ให้หน่อยคุณมียานนะครับเมื่อสักครู่
ได้เห็นปัจจุบัน จะใช้ชื่ออดีตนะ
หาวเลยครับนู่น
ย่าอะไรนะคะ
เพราะ ย่าสีบัวคำก็พระมเหสีของปู่พญาเข็กตอนนี้อยู่ด้วยกันแต่ว่าเปิดองค์เดียวเข้าใจนะเพราะเขาจะบอก
ย่าสีบัวคำ
ใช่ ชื่อตามตำนาน12ปันนา นะไม่เป็นไร ถ้าเขาพี่เขามีเซน
ประจำ
ประจำเลยนะครับประจำเลย
ผมก็มีอาการนี้เหมือนกันตอนเช้า จะเป็นเองผมเข้าใจ คนที่เข้าใจเท่านั้นคือเข้าใจเนาะ
เขาจะให้ช่วยแต่ว่าเขาจะ
หนูไปเอา ทูบพี่ก็ได้
เป็นไงบ้างพี่
ได้เหมือนกันทูบน้องก็ได้
ปล่อยท่านเลยได้ไหมปล่อยเข้าเลยได้ไหม
ได้
ไม่ครับไม่อายครับ
ไม่เลยนะไม่นะ
ไม่นะ
อายครับอาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวผมนำสวดนะพี่เนาะ ผมก็มีอาการเหมือนพี่แหละทุกวันนี้พอมาเป็นบริวารท่าน
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว
จำขาวแล้วก็จะโอกอาดฮะ เอาเก้านะเก้านะ
เออ
นะ
เออ ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ชีวิต ช่วยแต่คนอื่นเขาทีนี้ขอให้ปู่ช่วยหน่อยเถอะ
โอ้สาธุสาธุ
ได้ ที่ตั้งจิตอธิษฐานก่อนเดี๋ยวค่อยสวดครับ
ไม่ต้องหมดหนี้หมดสินอะไรก็จะได้
ได้
เอาชุดใหญ่มาถวาย เล่นไข่
เปิดได้เลยเปิดได้เลยเปิดแบบนี้ให้
99 แผง
ตรงนี้เลยครับได้
จะเอาเด็กนักมวยมาลำมวยให้ดูด้วย
เปิดฟ้าออก อ่ะ
มาถวายด้วย
จุดธูปแล้วมารวมตรงนี้เดี๋ยวผมจะนำสวดให้ทีเดียวกันเลยนะปู่กับย่านะฮะ รอบนี้จะเป็นย่าสีบัวคำนะฮะ
นี่รู้สึกว่าคุณพี่นะนี่
ย่าสีบัวคำนะครับ
รู้แล้วนี่
นะฮะชื่อตาม12ปันนานะฮะ
เหมือนครูมวยหรือเปล่าเลย
นักมวย
ว่าแล้วเป็นนักมวยนะนี่
อัน
ใช่ชื่ออะไรพี่
นี้เพชรไพลินเพชรเจริญครับเมื่อกี้นี้ก็ไป
เหรอ จ้าพี่
มวยรอบมากัน
เหรอครับครับ
น่
กับลูกสาวตอนนี้ช่วง
ครับ ครับจ้า
เห็นคุยเรื่องมวยว่าใช่นะนี่โอ้ใช่จริงๆเลย
ลูกสาว
คุ้นๆเนาะคุ้นๆ
ชื่ออะไรนะพี่
ขอพรได้นะลุงนะ
อันนี้
ชื่อนักมวย
อ่ะถ่ายผมด้วย
ฮะ
ชื่อ
เพชรไพริน
ครับ
โอเค
ครับได้พี่
ถามเลยถาม
ฮะ
พี่ก็หน่อยสัมภาษณ์เป็นนักข่าวหน่อยดิ
พี่แล้ว มานี่ปู่ไปบอกอะไรหรือเปล่า
ก็แฟนนะครับก็คือ
ครับ
วิกฤตตกแล้วเนาะ
ใช่ใช่
คือวิกฤตการเงินตกแล้ว
ครับครับมาขอพร
แฟนก็อธิษฐาน
ครับ
ว่าวันนี้ขอให้ขายของได้ 20,000 กว่านะ
ครับครับ
พอเสร็จปุ๊บก็มีลูกค้าโทรสั่ง
ได้
27,000
<coughs> เห็นไหมได้ตาม
ก็จะมาตามที่เป้าหมาย
อืม
แค่เราส่งจิตนะอันนี้แค่ส่งจิตนะ
คือ เคยมาสักครั้งไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
นี่
เป็น
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครับเป็นคนเพชรบูรณ์ก็จริงแต่เป็นครั้งแรกวิ่งผ่านเส้นนี้
ครั้ง อ๋อตลอดเนาะ
เป็นร้อยๆเที่ยวต่อปี
อืม
ครับแต่ก็ไม่เค
ครับ
ไม่เคยได้แวะเนาะ
ยได้แวะ
นักมวยชื่อดังแห่งเมืองเพชรบูรณ์อีกคนหนึ่งครับมีค่ายมวยนะนี่
ไม่เคยได้แวะมาครั้งแรกครั้งแรก ครับครับ
ก็
ค่ายมวยอะไรพี่
ทุกวันนี้อยู่กับเพชรเจริญครับอยู่กับครูสมมาตรคำมาศ
เพชรเจริญ
ได้พี่
อืม
ครับพาลูกสาวอยู่กับครูสมมาตรคำมาศ
ครับ โอเคครับ
สัมภาษณ์เลย
เอาไงต่อเรา
เออ
ให้พี่เขามาก่อนไหม
แล้ว ตอนนี้ยังเลิกยังชกอยู่ป่ะฮะหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์แล้วเนาะ
ตอนนี้เลิกแล้วครับ เป็นแค่พ่อแม่นักมวย
ปั้นน้องๆอ๋อครับโอ
คือส่
<laughs> นี่
้
งต่อ
รุ่นต่อไปนักมวยหญิง
ครับส่งต่อ
ครับ
นักมวยไทยใช่ไหมครับ
มวยไทย
มวยไทย
ครับ
หน้าตาไม่น่าเป็นนักมวยเลย น่าจะเป็นนาคีมากกว่านะ
<laughs> ไม่
น่าจะเป็นนางรำมากกว่า
สี่สาวครับทุกวันนี้
สีสาวไว้เหรอครับโอเคครับอ่ะสักครู่ครับนะ
งั้นโอเคนะจุดทางด้านหน้าเลยฮะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะนำสวดแป๊บนึง
โอเคครับเดี๋ยวให้พี่หมู
เชิญหนูเชิญ เดี๋ยวนำสวดก่อนนะ
นำสวดก่อนนะครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม จิตตัง อาหังวันทา นาคาธิปดี พญาเขกิรันธาตุ นาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยามติ กายาวาจา
40,000เอง
จิตตัง อาหังวันทา นาคาธิปดี
ไม่เรื่องเลย
พญาเขกิรันธาตุ นาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ
40,000ไม่เอง
ตติยามปิ
40,000 เอง 40,000ไม่เองครับ
กายาวาจา จิตตัง อาหังวันทา นาคาธิปดี พญาเขกิรันธาตุ นาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายาวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคี ศรีบัวคำ วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยามปิ กายาวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคี ศรีบัวคำ วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยามปิ กายาวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคี ศรีบัวคำ วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัง จะมหาลาโภ ปิโย นาคะ ขันธปริตัง นะชาลีติสาธุขอพรได้นะครับขอพรบอกกล่าวได้เลยนะจ๊ะ
สาธุ
เชิญนะใครจะจับไข่พญาเข็กนะเชิญนะครับ เอาน้ำไปกินได้นะครับ ระวังลื่นระวังลื่น ไปไหมไปไหม เดินไปเรื่อยๆนะครับ พบเจองูก็ไม่ต้องไป คุณยายเดินดีๆนะครับจะรีบหน่อยคุณยายไม่ต้องรีบนะยังไงก็ถึงอยู่แล้วนะคุณยายเหนื่อยก็หยุดนะคุณยายหยุดตรงนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องเดินต่อนะค่อยๆค่อยๆไปครับ จับตรงนี้ด้วยนะฮะคุณยายค่อยๆก้าวครับ มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในนะครับ ค่อยๆค่อยๆเดินนะจะเดินยากนิดนึงบางช่วง
จับไงก่อนอ่ะถ่ายรูป เหมือนเกือบจะได้เป็น
ทำ
ไหนโอ้ยเอาใหม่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 โทษที
เอมิ
ไหนวะ
ติยัมปิ
นี่
กายาวาจา
เรียกอะไรครับ
ค่ะ
สี่ห้า
ตัง
สี่
อาหังวันทา นางพญานาคี
454
สีบัวคำ
เอาถ่ายตรงใบสีถ่ายตรงใบสี
โอ้โอเคโอเค
นางใบสี ตติยัมปิ กายาวาจา จิตตัง
นี่ก็สวยบายสีก็สวยลูกสาวก็สวย
พญา
น่า
เดี๋ยว
นาคี
ได้ยินข่าวว่า
สีบัวคำ
อะไรนะขอพรปู่ไว้ให้ขายของได้ใช่ไหมหรือว่ายังไงได้ยินว่า
ใช่ค่ะ
ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ที่ตัง
ก็เห็นรูปท่านในโทรศัพท์แล้วก็วันนั้นขายของไม่ได้เลยอยู่2
อืม
วันก็เลย
อืม
ภาวนาถึงท่านว่า ลูกอยากไปไหว้ท่านขอให้ขายของและให้มีแรงที่พอที่จะมากราบให้ท่านกราบท่านถึงที่และจะทำบายศรีงามๆมา
อืมได้ยินข่าวว่า ได้ยินว่าช่วงที่ยังไม่ได้ขอพรปู่เนี่ยล้มลุกคลุกคลานมากเลย ใช่ไหมที่ว่าเงินแทบจะไม่มีใช่ไหมว่าไงได้ยินอืม
ก็ ใช่ค่ะตั้งแต่หลังโควิดมาเนอะมันก็เป็น
เออเป็นทุกคนเนาะ
ใช่เป็นทุกคนเพราะว่าเราก็เลี้ยงลูกน้องหลายคนอย่างเงี้ยมันก็แย่
เป็นทุกคนเลย ครับ อืม
อือฮึ
ก็มาขอพรจากปู่
ใช่ค่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่ากิจการการค้าขายก็ดีขึ้น
ค่ะก็ดี
ได้เลยเด้อได้อย่างที่เราคิดเอาไว้เลย
ก็ขอตอนบ่ายตอนเย็นออเดอร์เข้า
สบาย โอ้โหขายอะไรพี่บอกได้ไหม
ขายไม้ยูคาค่ะ
ขายไม้ยูคานี่นะอืม
ใช่ค่ะ
จากเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้มลุกคลุกคลานมาตลอด แต่ว่าพอได้มาขอพรจากปู่
ใช่
แล้วไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยมาเลย
ไม่เคย
แล้วก็ขอพรว่าให้ขายไม้ยูคาได้
ใช่ค่ะ
ภายตอนเช้าขอ
ขอตอนบ่าย
ตอนบ่าย
ตอนเย็นได้
ตอนเย็น ได้เลย โอ้โหแน่นอนจริงๆนะพรของปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะ
ค่ะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาพร้อมกับตัวเลข 454ครับเดินเข้าไปข้างในได้นะครับเข้าไปชมข้างในได้ขอบคุณครับมาพร้อมตัวเลขแล้วก็ผู้ใบสีนี้
4 5 4 ค่ะไปเข้าไปข้างใน
ทำเองเปล่า
ทำเอง
ทำเองด้วยนะครับ โอ้สวยงามมาก
เลขตองหมดเลยเลขอะไร
ไหวไหมนะอาการออกเลย
พี่เยอะ ไปเนี่ยพี่เยอะไม่ต้อง
ผมไม่ได้ขออนุญาตเขา
ไม่เป็นไร
อืม
พอผมข้ามไปตรงนู้นปุ๊บคนละเรื่องกันเลยเดี๋ยว
บอกเลย เข้าใจ
นี่ก็ยังแรงยัง
เมื่อกี้ตอนสวดนี่ผมยืนกับพี่เนี่ยทำให้ผมขนลุกทั้งตัวตลอดเมื่อกี้นะผมไม่เคยสวดแล้วขนลุก
เคยแต่ช่วยเหลือคนอื่นเขา
เข้าใจ
อืม
มาเป็นแบบนี้
นี
คนที่ช่วยเหลือคน่อื่นเขา
บริวารปู่โดยแท้จริงเลย
ทำไมจนจังก็ไม่รู้
นะ
เดี๋ยวก็ได้พรเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเหมือนผมเนี่ยเดี๋ยวได้เองพี่เดี๋ยวได้เองเชื่อผมใจเย็น
เดี๋ยวก็ได้เองครับไม่ต้องกลัวถ้าเราเชื่อมั่นถ้าอย่าง
จิตที่บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์เดี๋ยวปู่ให้เองเชื่อผม
ได้แต่ช่วยคนอื่นเขาเห็นคนอื่นเขาเวลาคนอื่นเขาลำบากเห็นหมดเลย
เข้าใจเหมือนผมนี่แหละ พี่ปิดทองหลังพระ
ทักเขาช่วยเขาได้หมดแต่ไม่เห็นตัวเองไม่เห็นคนในบ้านไม่เห็น
นะ เข้าใจ เดี๋ยว ไปเนี่ยปู่เห็นแล้วเนี่ยรู้ว่าพี่มาแล้ว
พี่เกิดปีอะไร
นะ
พี่ขาน
ปีขานปีเสือ
ปีขานเสือ เสือ
พี่ขาน
เสือก็พญาเสือโคร่งไงหน้าวงกต
อุ้ยดุนะนี่ ดุ
ข้าม
นะครับ
ปีงู
ที่ผมทนไม่
<laughs> ปีงู
แต่มึงอันนี้
ไหวเมื่อ
ปีงู
งูใหญ่
กี้ผมทนไม่ไหวเลย ผมข้ามไปปุ๊บ้
ได้ผมรู
ฝั่งนู้นคนละโลกกันเลย
ใช่
อืม
พอมาเขตนี้ปุ๊บมันอีกโลก
ตอนนี้ กด ผมมึนนี่
แล้วกดจะมึนใช่
แต่อันนี้เมื่อกี้ที่ข้ามมาผมขออนุญาตแล้วขออนุญาตเข้ามา
แล้วจะเบาหน่อย
อืม
มีเบา
ก็เมื่อกี้ยืนสวดนี่ผมขนลุกหมดเลยผมไม่เคยขนลุกผมรู้เลยรู้ตัวเอง
ก็จะ
ว่าพี่เขาก็ไม่ธรรมดาเรารู้เรามีเซนส์ของเราอยู่
เนี่ยไปไหนมาไหนผมก็อยากจะไป
ไม่เป็นไรไป
เขาไม่ยอมเปิด
อายเขา
ไม่เป็นไร
ไอ้
เขายอม
พี่ไม่ต้องอายนะไอ้เรื่องพวกนี้เราเป็นบริวารเนี่ยผมยังโอ๊กอากเลยอยู่บ้านมันจะเป็นของมันอัตโนมัตินะ
มันเป็น
ไปอายเขา
พอเดิน
เนี่ยเวลาใครมีทุกข์ไปถึงบ้านปุ๊บ
อืม
เขาเห็นแล้วเขาก็จะอ้วกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะทักไม่เคยไปบ้านเขาก็เห็นหมดเลย
อืม
เห็นว่าบ้านเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้องเอาอันนี้ออก
อืม อืม
อืม
อันนี้เขาไม่รู้เรื่องหรอกคือมาในนั่นละ
มาไหว้ เขารู้หมดนะเขารู้สึกตัวนะแต่ว่าเขา
รู้หมดแล้ว แล้วแต่ คำพูดที่พูดอะไรไปไม่รู้ไม่นั่นแหละเนาะ
บังคับตัวเองไม่ได้
พูดรู้เขา
เหมือนกับ
พู
บังคับ
คือจำอะไรไม่ได้
ดรู้นะ
นะ
ให้เราพูด
รู้
เขาบังคับให้เราพูดใช่ไหมพี่
ใจเขาบังคับให้เราพูดไอ้เราก็กลัวว่าเราจะบอกบ้า
เอ้พี่เป็นคนจิตแข็งนะแต่ว่ายังเห็นไหมสามารถเข้าได้เขาจิตแข็งนะพี่เนี่ย
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะมันไม่ยอมกู
ไม่ธรรมดา
ก็ตอนก่อนที่จะเห็นอย่างเงี้ยเนาะผมฝืนมา
เนี่ยมันไม่ยอมกูเนี่ย
ครับ
ตลอดผมป่วยมาตลอด
ใช่
ทีนี้
ได้แล้ว
ผมยอมมัน
ขอได้จุด
พอแล้วจุดได้เลยหนูจุดได้เลย
ขอปู่ขอปู่
นั่น
ให้ พี่ไปหาปู่หน่อยก็ได้พี่ไม่เป็นไรพี่ไปเถอะไปหาปู่นะแล้วปู่ก็แบบอยู่ที่นั่นกับอยู่ตรงนี้ก็อีกเรื่องนะคนละเรื่องกัน
ขอ
ขอเด้อปู่เด้อปู่ขอครับขอ
นั่นไปนั่ง นะ จี้นะ
ให้โชคให้ลูกให้หลาน
นะ
ได้พ้นทุกข์พ้นโศกเด้อปู่เอ้ย
ปู่เด้อ
ในนี้ถ่ายดิ
ปู่พญาธาตุ
อืม
ปู่พญาเขกหิรันธาตุนาคราชเด้อวันนี้ลูกหลานมาจากเพชรบูรณ์เด้อมาจากค่ายมวยเด้อมาหาปู่โดยเฉพาะมาครั้งแรกเนี่ย
ปู่มาแล้วปู่มาแล้ว ขอเด้อขอเด้อปู่
ก็ขอขมา ปู่ด้วยข้ามมาเขตปู่เมื่อกี้ก็จะไม่ได้รับอนุญาตปู่ก็ขอ
โอ้จะต่อ ก็จะต่อ
อโหสิให้ลูกหลานด้วยเด้อเด้อเดี๋ยวลูกหลานจะเข้าไป
เออจะต่อเลย
ปลดหนี้ปลดสินเด้อปู่เด
หาองค์หินปู่
้
ด้านในเด้อปู่เด้อ
อปลดหนี้ปลดสิน
ก็
เดี๋ยว
ให้พี่เขาปลดหนี้ปลดสินก็แล้วกัน
พี่ เขาจะเข้าไปหาปู่ด้านในนะปู่เด้อปู่กับย่าศรีบัวคำก็
เออเขา ยก
ดูแลลูกหลานเด้อให้โชคให้ลาภหลานเด้อนะ นะโอเคนะปู่ครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยว
ให้คุณพี่ไปจุดนะครับ ได้จากปู่แล้วได้เลขธูปจากปู่แล้ว
เป็นไงพี่ดีขึ้นไหม เป็นไง
ผมฝืนนะผมบอกตรงผมฝืน
ฝืนเนี่ยฝืนตัวฝืนปู่แล้วเนี่ยฝืนอยู่เนี่ยไม่ยอมให้ปู่ลงนะเนี่ย
ดีใจ
เขาอยากให้ผมพูดนั้นหลายๆอย่าง
พูดได้พี่พูดได้พูดได้พูดได้พี่พูดได้ พี่ก็ตามธรรมชาตินะพี่ตามธรรมชาติ
ต้องปล่อยแล้วเนี่ย
ปล่อย
ไม่งั้นจะฝืนจะเข้าตัวเองอ่ะ
ฝืน อายเขา อายเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าไป ติดแล้วติดแล้ว
แล้วเหรอปักเลยนะ
ปักเลยครับ
ตรงไหนที่เอ่ยเยอะเหลือเกิน
เอาต้องเลือกเอาครับเลือกเอาตรงไหนมุมไหนมุมเลือกเลยปักเลย
นี่ไง
อ่ะตรงไหนก็ได้ครับ ไม่ได้มัน
ตัวนี้ด้วยเหรอสองตัวเหรอ
อันเดียว
สองอะไรครับเรา เราออกตัวไหนใช่ไหม
หวยลาวกับหวยไทย
<laughs> เออเรากับไทยเนาะใครจะตามโอ้
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆ
สาธุ
พอ
กล้องที่งามจัง
0 2 4
ใช้คือรู้ต้องใช้แค่ของแกใช้แค่รู้เออ ภาษาไทยเลยพวกผม ถ้ายาเขาจะเอาเยอะๆไปซื้อใหม่
เอ๊ะทำไมสีตัวดำๆจังเนาะ
สีนาของเพื่อน
สีหนาเปี้ยเลย
024
โอเคครับนะ024นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับคุณพี่ซึ่ง นะ ท่านเป็นคนที่มีองค์อีกท่านหนึ่งนะครับนำบายสีมาถวายให้ปู่ กับครอบครัวซึ่งเราได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะซึ่ง ช่วงโควิดนะทำ พิษเศรษฐกิจที่ธุรกิจล้มกันหมดก็เพราะ โควิดนะแล้วคุณพี่เขามาขอพร ผ่านทางโทรศัพท์นะว่าขอให้ได้ขายไม้ยูคาหรือขายไม้ยูคาได้ภายใน วันเดียวครับแกก็เลยนำบายสีมา ถวายนะ มาพร้อมกับคุณพี่ซึ่งท่านมีองค์นะก็ เป็นอะไรที่บางคนเชื่อก็เชื่อบางคนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด็ดขาดขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่1 ธันวาคม 68 นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามทาง เพจรัชนีชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนีชาแนลเผื่อไม่พลาดเลขเด็ดสำหรับพญาเข็กหินันที่ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ